อันนี้
เอาเสียเป่าเป่าให้เจเจด้วยทายาด้วยโอ้ย
ไม่
เอา
พยา
ก็เชี่ยโอ้ยมันจะ
ตรงนี้ไหน
หืม เสียก็เป่าให้เจเจสิลูก เนี่ยเสียไว้เสียเขาดีนะเนี่ยเขาทาเจเจ ตรงขาตรงนี้เจ็บไหมลูก
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เอาเป่าเป่าเสียเป่า
ลุกได้ไหมล่ะ
เป่าให้เจเจเป่าให้เจเจ
ลุกดิน้องเอ๋ยลุก
ลุกได้ลุกได้อยู่แต่แกล้ง
ลุกได้เปล่า
ได้ทำคลิปกันเฉยๆป่ะก็
เราอย่าดื้อนะ
มันหาย
อย่าดื้อนะเจเจรู้ไหมเสียบอกว่าอย่าดื้อนะ
หายตั้งแต่ทายาแต่ก็ต้องไม่ต้องตายซ้ำนะ
อย่าดื้อ อย่าดื้อ
เอาเป่าให้เจเจแล้วอย่าดื้อนะ
พอแล้วไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
อย่าพึ่งเหยียดขาดูสิลูกลองนั่งตรงๆแล้วก็เหยียดขาดูสิ นั่งตรง เหยียดขาทั้งสองข้าง เอาเสียเป่าให้เจเจด้วย
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปน้องเป่าให้จะได้รักเจเจมากขึ้น
เอ้ยมา
เอา
นั่งบอกให้
เอาเป่าให้น้องเป่าให้เจเจหน่อยเป่าเจ
มัน
เดี๋ยวนี้
เจหน่อย
อยู่ไหน
ทายาให้ ค่ะไปแล้วจ้า
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยเดิน
ไปแล้วจ้า
ระวังมันลื่นน่ะ ตัวยิ่งอ้วนอยู่